ใส่เปลี่ยนตัว
ครับพี่น้องครับเอ่อมาชมอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องอันนี้มาผมมาถ่ายควายนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับผม พอดีเจ้านี่นะครับเป็นก็มีควายดอนอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องมีควายดอนอีกตัวหนึ่งเป็นควายเถือกนะครับเนาะเป็นควายเถือกนะครับพี่น้องพอดีเพิ่นสิเปิดราคานะครับผมก็เลยมาถ่ายฝากพี่ฝากน้อง อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง โอ้คืออ้วนดีเลยครับเนี่ยเนาะจักจักปีแล้วครับเนี่ย สอง
ประมาณสองปีกว่าควรนี่แหละครับ
สองสองปีกว่าๆเนาะ
ครับฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมนะครับพี่น้องสองปีกว่าๆ
จับได้ครับ
นะครับผมลูกตัวใดก่อน
เป็นว่าลูกแก้วฟ้าครับแต่บ่มีใบมีหลอดครับ
อืมเป็น
ช่วยซื้อมาจากสนามเพื่อน
ควายซื้อมาจากสนามเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเป็นลูกแก้วฟ้าเนาะ
ครับ
นะครับผมบ่มีใบไม่หลอดจับจับเข้าไว้นะครับจับเข้าไว้นะ
มันก็น่าสิแม่นอยู่ล่ะ
เพิ่นสิยังใส่เอาครับผม พอมีใบไม่หลอดแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นลูกแก้วฟ้านะครับสองปีกว่านะครับพี่น้องเบิ่งลำต้นลำตัว
ขี่ได้
นะครับฟันน้ำนมอยู่ นะครับ
ขี่ได้ว่ามันเจ้าของก็ขี่ได้
อ่า ว่าแม่นเจ้าของก็ขี่ได้นะครับโอ้เชื่องดีนะครับพี่น้องเอานะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับพี่น้องมื้อนี้ผมได้ออกมาก็เลยได้ฝากพี่ฝากน้องนะครับเพิ่นว่าสิเปิดราคาอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิถาม ราคาให้พี่ให้น้องนะครับผม เอาเบิ่งไทยเบิ่ง ช่วงขาวขาเพิ่นนะครับพี่น้องบ่สูงเลยครับพี่น้องแต่ว่าโอ้ หนาครับหนา ถือว่าหนาเลยล่ะนะครับผมบ่บ่สูงนะครับ แต่ว่ามีความหนาอยู่พอสมควรนะครับสำหรับลูกแก้วฟ้านะครับเนาะ เอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับพี่น้องนะครับสองปีกว่าที่สามปีอยู่นะครับผมว่า ลำต้นลำโตก็หนาดีอยู่นะครับมีความยาวแต่ว่าท่านในสูงปานใดนะครับบ่สูง นะครับเพิ่นสิเป็นควายทรงนี้นะครับเนาะ ควายทรงนี้นะครับพี่น้องเอาเปิดราคาไปอยู่เท่าไหร่ครับ
อยากเจ็ดสิบเก้าครับ
อยากเจ็ดสิบเก้า
ครับ
นะครับพี่น้องต่อรองได้
ครับครับ
เอาพี่น้องนะครับผมอยากที่เจ็ดสิบเก้านะครับพี่น้องแต่ว่าต่อรองได้คือเก่า
ขายคือกัน
นะครับมีหมองเอาคือกันพี่น้องนะครับหมองเสียเอาก็มี นะครับห้องไว้อีซื้อนะครับพี่น้องผมที่ไทยฝากพี่ฝากน้อง นะครับพอดีเพิ่นมีควายควายดอนควายเผือกเข้านี่นะครับพี่น้องอยู่ตัวหนึ่ง นะครับก็เลยสิไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเชื่องดีนะครับเป็นขี้ก็ได้ไฟขี้ก็ได้ว่าท่านเพิ่นว่า
ที่ได้ทุกคนครับ
<laughs> นะครับไฟขี้ก็ได้ว่าท่าน
รับประกันเลยที่ได้ทุกคน
เอาครับเบิ่งเบิ่งบรรทายเพิ่น แข่งเบิ่งขาสวยดี
ใส่ทางข้อ ใส่ข้างหน้าใส่ข้ออะไร
ครับผมนะเดี๋ยวผมสิเวียนไปทายให้นะครับ ทายฝากพี่ฝากน้องกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่มองหา ควายควายเผือกอยู่นะครับควายเผือกควายดอนบ้านเฮา นะครับพี่น้อง
บ่มีกะครับ มันสกปรกจริงๆ
มันนอนมันนอนขี่เสือนะครับนะมันมีกะ
บ่บ่บ่กะครับ
อาบน้ำบอกมันสีชมพูเลยสวยเลยแหละตี
บ่มีอะไรบักตัวครับ
<laughs> เออเอานะครับพี่น้องราคาเปิดที่เจ็ดสิบเก้าเนาะ
เอาข้อขึ้นไปถ่ายรูปแล้วลูก
เจ็ด เจ็ดสิบเก้ามาต่อรองเอานะครับพี่น้อง มาต่อรองเอานะครับผู้ใดหาควายสวยๆอยู่นะครับ ถือว่าหนานะครับมีความหนาความลึกพอสมควรนะครับพี่น้องลำตัวยาวแต่ว่าบ่บ่สูงปานใด นะครับเชียงเชียงนะครับพี่น้อง เชียงเลี้ยงง่ายๆผู้ใดใบก็ได้เนาะ
ผู้ใดใบก็ได้ครับ
นะครับผมสวยดีนะครับพี่น้อง สำหรับท่านใดที่มองหานะครับวันนี้ผมได้ไทยนะครับฝากพี่น้อง นะครับผมเอาถ่ายรอบตัววันนี้จักรอบหนึ่ง แข้งขาใหญ่ดีนะครับมีความลึก
สีโชคเป็นว่าบ่
ลูกแก้วฟ้า <laughs> เอาที่ละครับชี้โชว์ให้เบิ่งในอยติ
น่าเกลียดบ่
เป็นชี้โชว์ให้เบิ่งในท่านว่าเชียงดีว่าท่าน
ถ้าได้ไกลหรอกคุยกัน้
โอ นะครับพี่น้องเชียงดี นะครับเจ้าของมันชี้โชว์ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง
ว่ามันเจ้าของกับชี้ได้ได้ก็ตาม
<laughs> ว่ามันเจ้าของอาชีพได้ติโอ้เชียงดีครับเชียงดีพี่น้อง นะครับคุณคุณหูครับนะครับพี่น้องเอาสองปีกว่านะครับเปิดไว้ที่เจ็ดสิบเก้าเนาะพี่น้องมาต่อรองเอา นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ถ่ายพี่ท่าน้องนะครับบ้านหนองแว้งนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผมเจ้าเดียวกันกับงัว นะครับที่ผมถ่ายไปในคลิปแรกนะครับพี่น้อง ถือว่าสวยดีนะครับตัวนี้แข้งขากันใหญ่ มีความลึกนะครับมีความยาวนะครับสองปีกว่าฟันน้ำนม แต่ว่าอ่าบ่บ่บ่สูงปานใดนะครับพี่น้อง ว่าบ่สูงปานใดเมืองไทยนะครับเมืองไทย แข้งเมืองขาเพิ่นนะครับ
สีมือซื่อ
เพิ่นว่าลูกแก้วฟ้าแต่บ่มีใบ นะครับเพิ่นก็ซื้อมาคือกันนะครับซื้อมาแต่ตลาด นะครับเพิ่นว่านะครับพี่น้องเพิ่นว่านะครับเพิ่นเอานะครับเชียงเชียงนะครับเจ้าของเพิ่นขึ้นขี่ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง บ้าเขาทานะครับพี่น้องเนาะนะครับไว้ เป็นขี้ได้ <laughs> อ่าสวยๆนะครับพี่น้อง
จะได้มันก็บ่มาตาย
อ่าผมจะถ่ายรอบๆให้เบิ่งนะครับ อาบน้ำบ่ก็จะงามนะครับเนาะ
ครับตามสีมันแหละครับบ่มีด่างครับ
อาบน้ำบ่ก็จะสี
เดี๋ยวเบิ่งล่างให้เบิ่งก็ได้
อืม
เดี๋ยว
หันเสียวหันเสียวเพิ่นสิล้างให้เบิ่งนะครับพี่น้องมาเบิ่งกันเอาอยู่
ด่างบ่ต้องเอา
<laughs> กันดังบ่ต้องเอาเนาะเออเขาทาเขาทา นะครับถือว่าสวยดีนะครับพี่น้อง เอานะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อน นะครับพี่น้องสวัสดีครับผม ครับ